ครับสวัสดีครับวันนี้สำหรับท่านที่จะสร้างบ้านแบบประหยัดงบนะครับคือในเรื่องงานสร้างบ้านแบบบ้านๆนะครับผมคือผมยกตัวอย่างบ้านหลังนี้เจ็ดสิบตารางเมตรสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวนะผมนะครับ คือสร้างแบบประหยัดงบนะครับจะทำแบบไหนได้บ้างนะครับผม คืออย่างนี้นะครับผมอันดับแรกเลย เราประหยัดได้ก็ไม่มากนะครับคืออย่างนี้นะครับผมอันนี้คือทุกวันนี้เราศึกษาข้อมูลได้ทั่วนะครับตารางเมตรหนึ่งเดี๋ยวผมรับอยู่เนี่ย ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่น บาทเป็นคานเสาหล่อในที่นะครับหลังนี้ คือบางท่านก็บอกว่าแพงบางท่านก็บอกว่าถูกนะครับจริงๆแล้วอย่าเพิ่งว่าแพงว่าถูกนะครับมันขึ้นอยู่กับรายละเอียดของงานสเปคของงานนะครับผมข้างในเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับว่าอะไรบ้าง นะครับผมคือตารางเมตรละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยผมก็ต้องไปลดอะไรบางอย่างนะครับเพื่อทำให้สมดุลกับ ค่าใช้จ่ายของเจ้าของบ้านที่จ้างผมตารางเมตรละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมคือบอกตรงๆเลยครับป่านนั้นยังอยู่ยากเลยนะครับแต่บางท่านบอกว่าสร้างได้ราคา สามแสนห้าหมื่น ครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมคืออันนั้นผมยอมเลยนะครับผมถ้าสร้างได้ก็โอเคนะครับผมแต่สำหรับท่านที่จะสร้างบ้าน ถ้าไปเห็นราคาที่มันลดต่ำกว่ากันถึงขนาดนี้นะครับให้เอะใจไว้ก่อนนะครับว่าบ้านของท่านจะเสร็จหรือไม่รูปร่างหน้าตาจะได้แบบนี้หรือไม่นะครับผมนะครับจะได้วัสดุที่สร้างบ้านเราแบบนี้หรือไม่ คือผมบอกเลยว่ามันเป็นไปได้ยากนะครับถ้าครึ่งครึ่งนอกจากว่าเราเปลี่ยนรูปแบบไปเลย แล้วก็เรื่องโครงสร้างก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับแต่ยังไงถ้าให้ต่างกันกว่ากันครึ่งครึ่งเนี่ย เจ็ดแสนกับสามแสนห้าเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะครับนอกจากว่าเราลดขนาดลงนะครับผมลดขนาดลดความสูงลดสเปคของงานนะครับ นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่าแรงของช่างเนี่ยแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะครับและผู้รับเหมาแต่ละคนนะครับจะมีต้นทุนค่าแรงคนงานที่ไม่เท่ากันนะครับต่างกันแน่นอนนะครับอยู่ในเขตเดียวกันก็ไม่เท่ากันเพราะว่าฝีมือช่างแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะค่าแรงค่าจ้างเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่ละเจ้านะครับคือของผมเนี่ยผมเริ่มต้นอยู่ที่ตารางเมตรละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ท่านใดที่จะสร้างบ้านแบบงบประหยัดก็ลองเปรียบเทียบราคากันดูดีๆก่อนนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ